สวัสดีค่ะ อันนี้เรามาในถึงในส่วนของการทำความสะอาดการจัดห้องนอนแล้วเนาะค่ะ ก็ห้องนอนนะคะก็คือเราก็ควรจะจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะคะ อย่างเช่นผ้าม่านอันนี้นะคะ ตอนเช้าถ้าเรามาทำความสะอาดเราก็ควรที่จะเปิดผ้าม่านออกไปให้แสงแดดส่องเข้ามา เพื่อที่จะลดความอับชื้นลดลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องนอนนะคะ ถ้ามีเป็นมุ้งลวดนะคะ ก็ควรที่จะจัดตารางเวลาถอดมุ้งลวดออกมาปัดฝุ่นหรือนำมาล้างนะคะ อาจจะเป็นเดือนละครั้งนะคะ แล้วก็รวมทั้งในส่วนของตู้โต๊ะอะไรต่างๆนะคะ ในห้องนอนนะคะ ตู้เสื้อผ้าก็ต้องจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็ต้องจะต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเช่นเดียวกันเนาะ ที่สำคัญที่สุดในห้องนอนก็น่าจะเป็นการจัดเตียงนอนนะคะ การปูเตียงนะคะ ผ้าปูที่นอนนะคะ หมอนก็ควรจะถอดออกไปซักทำความสะอาดนะคะ แนะนำเป็นน่าจะเป็นอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ หรือว่าสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ ในการจะเปลี่ยนซักผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความสะอาดนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นจะมาทำให้ดูวิธีการปูเตียงนะคะจริงๆแล้วอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นผ้าคลุมไว้อีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ ถ้าบ้านนายจ้างของเรานะคะ เป็นผ้าปูนะคะ ที่ ที่มันรัดมุมอยู่แล้ว อันนี้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราก็สามารถที่จะปูนะคะ แล้วก็รัดรัดมุมนั้นได้เลยนะคะ มันจะเป็นไซส์ของมันอยู่แล้วนะคะว่า เป็นเตียงทวิน ห้า ฟุต หรือว่า หก ฟุต อย่างเงี้ยนะคะ เราก็แค่รัดมุมไปอาจจะหนักนิดนึงก็ใช้หัวเข่าของเราช่วยได้นะคะ ในการที่ที่จะปูที่นอน เพราะว่าเวลาเราไปทำงานตามบ้านนายจ้างก็จะมีเราคนเดียวไม่มีใครมาช่วยนะคะ ถ้าสมมติผ้าปูที่นอนมีดอกมีลายนะคะ เราก็ควรจะดูให้ดีว่าดอกไม้หัวขึ้นหัวลง น้องหมาน้องแมวหันหน้าไปทางไหนนะคะ ก็ต้องจัดระเบียบนะคะ ให้ลายของผ้าปูที่นอนปูออกมาได้เรียบร้อยสวยงามด้วยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะไม่ค่อยยากเนาะเป็นผ้าปูที่มันมีมุมรัดเข้ามุมอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ผ้าปูบ้านนายจ้างเรานะคะ ไม่มีมุมนะคะทำยังไง เพลินผ้าที่ใช้ในการสาธิตมันจะขนาดจะเล็กไปสักนิดนึงสำหรับขนาดเตียงหกฟุตนะคะทำให้ดูแค่เป็นพอที่พวกเราจะมีไอเดียแล้วกันเนาะ นะคะ เราจะใช้วิธีรัดมุมก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะง่ายนิดนึงเนาะ เหมือนกับคล้ายๆว่าทำ ทำให้มันเหมือนกับว่ามีมุมให้เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับเวลาที่เราปูผ้าแบบที่มันเป็นรัดมุมอยู่แล้วนะคะ นะคะ ก็คือใช้วิธีรัดมุมนะคะ หรือขอโทษนะคะเพลินอันนี้มันมันไม่พอเนาะกับขนาดเตียง หรือถ้าเราไม่ใช้วิธีรัดมุมนะคะ เราก็สอดนะคะ สอดผ้าปูไปใต้ที่นอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างตวัดให้เป็นเป็นมุมนะคะ ทบกันแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถจะทำให้เกิดเหมือนกับคล้ายๆเป็นผ้าปูที่รัดมุมได้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะ สอนนะคะ ทำให้ดูวิธีการ คุมเตียงให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ เหมือนกับที่เราเห็นในโรงแรมบางที่เขาจะทำแบบนี้นะคะ เราก็จะปูผ้าอันนี้คลุมไว้เฉยๆก่อนนะคะ โดยต้องดึงผ้าสองฝั่งให้มันเท่าๆกะให้มันพอดีกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะปูผ้าห่มนะคะ ทับผ้า ผ้าคลุมลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ โดยให้เหลือนะคะ คือปูไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงไปชนขอบของผ้าปูผืนที่สองนะคะ ให้เหลือขอบลงมาต่ำกว่านิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ พับผ้าปูผืนที่สองให้มาทับผ้าปู ไอให้มาให้มาทับผ้าห่มนะคะอีกทีหนึ่ง ค่ะกะให้สองข้างประมาณ ขนาดเท่าๆกันเนาะ เสร็จแล้วเราก็เก็บชายนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ก็จะมาประมาณแบบนี้นะคะ หรือว่า บางบ้านนะคะ อาจจะจัดเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ อีก อีกแบบหนึ่งนะ โดยพับ ถ้าเราจะทำแบบนี้ก็ต้องจัดให้ความกว้างของสองข้าง พอดีพอดีกันนะคะ ให้ balance กันเนาะ อ่า ทำแบบนี้เพื่ออะไรคะ เวลาเจ้านายเรามาสอดตัวเข้าไปได้เลย นอนได้เลยนะคะ ข้อควรระวังในการจัดที่นอนก็คือนะคะ เจ้านายบางคนจะถือมากกับการที่เราขึ้นไปเหยียบบนที่นอนนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ ถือเป็นมารยาทในการทำความสะอาดแล้วก็จัดระเบียบห้องนอนนะคะ เป็นการให้เกียรติเจ้านายเราด้วยเนาะในการที่ไม่ขึ้นไปเหยียบนะคะ บนหมอนหรือบนที่นอนของเจ้านายนะคะ โอเคนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของห้องนอนในการปูเตียงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ